เหมือนกับดาราศิลปินที่โด่งดังแล้วก็ประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้นะคะ เขาก็ต้องผ่านเรื่องราวมากมายโบวี่จึงคิดช่วงใหม่ขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งค่ะ เพื่อเอาใจแฟนๆรายการ Hot Shot เลย ที่จะมาตามดูชีวิตของเหล่าซุปตาร์ตั้งแต่อดีตไปจนถึงปัจจุบันค่ะ คนแรกที่เราจะพาไปดูเส้นทางการเดินชีวิตของเขา เป็นสาวน้อยแชมป์ AF ปีที่ 6 ค่ะ กับช่วง Star Story
ทรอฟี่อันทรงเกียรตินี้ จะตกเป็นของวี6ครับ
ซานิ นิภาภรณ์ ฐิติธนการผู้คว้าแชมป์เวทีสุดยอดนักล่าฝันปีที่ 6 ภาพแห่งความประทับใจนี้ยังติดอยู่ในความทรงจำของแฟนคลับทุกคน แต่ใครจะรู้ไหมครับว่าตอนเด็กๆซานิเป็นยังไง วันนี้ซานิเขาพร้อมจะมาแชร์ประสบการณ์การเดินทางสู่ความสำเร็จให้เราได้ทราบกันแล้วครับ
ที่จริงตอนเด็กๆซานิเป็นเด็กขี้อายมากเลยค่ะคนละแบบกับตอนนี้เลยเวลาแบบคุณครูเรียกไปทำกิจกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ยคือเขาก็คือเรามักจะเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยยุ่งกับกิจกรรมอะไรเงี้ยชอบอยู่เงียบๆชอบไปโบสถ์ชอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบพอโตขึ้นมาก็เริ่มรู้สึกว่าเวลาเราแบบมีอยู่กับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเพื่อนชอบเราเพราะเราเป็นคนตลกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจุดเด่นให้คุณครูเขาเริ่มแบบรู้สึกว่าเด็กคนนี้น่าเอามาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยมันก็เริ่มจากการโดนเคี่ยวเข็นไปทำกิจกรรมก่อนค่ะหลังจากนั้นก็เลยเริ่มชอบด้วยตัวเองว่าเราคงแบบอยู่กับการทำกิจกรรมแล้วเราคง happy ทั้งวันอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าทั้งเรื่องคณะประสานเสียงร้องเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เริ่มต้นมาจากตรงนั้นค่ะที่จริงโหซานิเป็นคนร้องเพลงไม่เพราะเลยค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยแบบไม่ได้แบบรู้สึกว่าการร้องเพลงเป็นอะไรที่ดีที่สุดที่เราทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีที่ว่าเราแบบมีโอกาสอยู่ในคณะประสานเสียงของโรงเรียนด้วยค่ะแล้วก็พอออกจากคณะประสานเสียงคือจบจากโรงเรียนอะไรเงี้ยมาอยู่มหาวิทยาลัยก็มีวงดนตรีเป็นของตัวเองมันก็เหมือนได้ค่อยๆได้ฝึกไปเรื่อยๆเวทีแรกที่ตัดสินใจขึ้นประกวดเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งค่ะซานิประกวดกับวงตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ มีโอกาสมาประกวด AF อะไรเงี้ยซึ่งแบบเพื่อนๆก็บอกว่าเอ้ยลองไปดูอะไรเงี้ยลองแบบเดี่ยวๆดูก็เลยแบบโอเคลองดู
ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไรเธอจะเจอคนที่ดี
รางวัลไหนที่ประทับใจที่สุดก็คงต้องเป็น AF อะค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบสร้างให้ซานิมีงานมีเงินมีประสบการณ์อยู่ทุกๆวันนี้ก็คือ AF ค่ะชีวิตเปลี่ยนเยอะก็คนรู้จักเยอะมากขึ้น มีแฟนคลับนะคะมีคนที่เขาคอยสนับสนุนเรามาจากที่ไหนก็ไม่รู้ทุกที่เลยที่เราแบบไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายคือเรื่องเงินเนี่ยเข้ามาแน่นอนการทำงานประสบการณ์ที่เราไม่เคยได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนอ้วนมากค่ะแล้วก็ผิวพรรณไม่ได้ดีขนาดนี้เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเองเลยด้วยความที่แบบเราทำงานผับเราแบบพอเรามาเป็น AF เราก็เหนื่อยตลอดอะไรเงี้ยทำงานตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอเริ่มเล่นละครเรื่องแรกเล่นซิทคอมอะไรเงี้ยเริ่มเห็นตัวเองในจอทีวีแล้วแบบรู้สึกแบบเช็คงานตัวเองแล้วรู้สึกเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องแบบต้องเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยพยายามที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะคือซานิว่าผู้หญิงทุกคนอ่ะถ้าเรารู้จักดูแลตัวเองตั้งแต่ภายในจนภายนอกมันจะดูดีขึ้นเองโดยอัตโนมัติบางทีไม่ต้องพึ่งหมอเลยนะคะที่จริงซานิขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่วงเก่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทุกเวทีทุกร้านทุกผับที่ซานิไปเหยียบมาที่ซานิเคยขึ้นเวทีมาคนดูทุกคนอะไรเงี้ยแฟนคลับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะที่ทำให้ซานิมีวันนี้แล้วก็ที่จริงขอบคุณตัวเองที่ยังเชื่อมั่นอยู่เพราะ 7-8 ปีที่ซานิสู้มาไม่ได้คิดว่าตัวเองจะแบบว่ามีโอกาสได้มาเป็น AF แต่ว่าเพราะเราเชื่อมั่นนะคะว่าแบบเรายังคงอยู่ในทางนี้ได้ทั้งที่เราอาจจะไม่ได้แบบร่ำรวยมากมายนักหรืออะไรแต่ว่าเรายังพยายามที่จะอยู่กับมันเพราะฉะนั้นมันทำให้ซานิรู้สึกว่าเฮ้ยความเชื่อมั่นของตัวเราเองนี่แหละที่มันทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ
ใครที่มีความฝันเหมือนซานิก็อย่าเพิ่งหยุดฝันไปนะคะ พยายามเข้าค่ะ ต้องมีสักวันที่วันนั้นจะเป็นของเราค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะ Hot Shot หมดเวลาลงแล้วค่ะ